ตอนนี้คะ พี่เอาของมาให้ พี่ก็เอาของมาให้ ออฟคะ
โอ้โหเต็มคิว
แต่กินเพราะว่าแต่วิ่งว่ายนะคะ กินแล้วแข็งแรงกินยาก หัวมันจะสั่นๆใช่ไหมใช่ไหมหมวย ทำไมตุ๊กกี้จัง
สวยขึ้น
เอาสีผู้หญิงบ้างเอาสีเอาตัวผู้หญิงบ้าง
เอาสีผู้หญิง สีผู้หญิงเดี๋ยวก็โดน
อันนี้สวยกว่า
อ้าวตกลงออฟสวย ออฟสวยกว่า
อันนี้คือใครอ่ะ อ๋อ
ครับ
ถุงลายน่ารักขนาดนี้มีของป้า
ขอบคุณนะคะ ไปแล้ว
ออฟออฟพี่นุชกับพี่ตุ้ยแล้วก็พี่หนูเล็กกำลังจะมาแต่ว่าไม่ทัน อยู่กินข้าวอยู่ ก็เลยฝากบอก
ถ่ายคลิป
Yeah.
อ่าดูหน้าคนถ่ายนะครับหน้าตาเป็นยังไง
ไปแกล้งมัน
เพราะว่า
ฮะ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ น่ารักอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เสาร์อ่ะเพราะว่าไม่ว่าเสาร์ว่าต้องดูคิว
บอกแล้วไม่อยากถ่าย
เอาไปเซ็นแจ้งอ่ะ
เออเซ็นแจ้งกับยีนกับลูกโป่ง
ใช่ป่ะ
ใช่ออฟนี้เปล่า ออฟสองหรือเปล่า
เมื่อวานเมื่อวานเพิ่งอัดเสียงไป
อ่ะเสียงอะไร
ก็มีนิทรรศการแบบทอผ้าไหมให้แม่แต่แม่
เอ้ยมันเหมือนเหมือนงานคราวที่ไปของวันพ่อคราวนั้นที่ไปกับน้องแท็บ
ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบาย
ทำไมไม่กลับไปนอนบ้าน
กล้องอื่นช่วยด้วย พี่เจียวอ่ะ เรา หนูเกิดแล้วหนูเกิดแล้ว
มี
เมื่อ
เลิกกันไปเลย
โอ้ รีบจังวะ